เขมรถึงกับตื่นตัวเลยนะครับเมื่อทราบข่าวว่าประเทศไทยกำลังจะเปิดคาสิโนแบบเสรีแต่พวกเขาก็ยังคงมั่นใจว่ายังไงคาสิโนที่ดีที่สุดก็ยังคงเป็นคาสิโนของกัมพูชาอยู่เหมือนเดิม ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระในคลิปนี้ ขอน้าชี้แจงเกี่ยวกับคลิปล่าสุดของเมื่อคืนหน่อยกันละกันนะที่น้าบอกว่าเขมรเนี่ยกำลังที่จะยื่น อขอเทศกาลสงกรานต์ขึ้นเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกเนี่ยต้องชี้แจงไว้ก่อนว่าคลิปเนี่ยน้าให้ข้อมูลว่าพวกเขาจะขอยื่นเป็นเจ้าของร่วมกับประเทศไทยนะ ซึ่งพอน้าไปหาข้อมูลแบบเต็มๆแล้วกลับกลายเป็นว่ากัมพูชาเขาจะขอขึ้นทะเบียนเฉพาะสงกรานต์ในเขมรเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่อย่างใดนะอันนี้คือน้าหาข้อมูลผิดเองก็ต้องกราบขอประทานโทษเอาไว้ณที่นี้ด้วยก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของคลิปนี้กันเลยดีกว่าอันนี้ไม่มีผิดพลาดแน่นอนเพราะเป็นการรายงานจากทั้งสื่อไทยและก็สื่อเขมรแบบตรงกันเด๊ะๆโดยย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สัก สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับมันมีการประกาศจากทางรัฐบาลฝั่งไทยนี่แหละว่ากำลังผลักดันเกี่ยวกับกฎหมาย ที่จะให้มีการเปิดบ่อนคาสิโนได้แบบเสรีที่ประเทศไทยแห่งนี้ เห็นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยใกล้มากๆแล้วที่จะเปิดนะครับแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านเมื่อไหร่แน่นอน พอข่าวนี้มันถูกรายงานออกมาเนี่ยสื่อเขมรที่ชื่อว่า เค พี เอ็น New Plus ก็ได้มีการเอาข่าวนี้ไปลงด้วยนะครับ และทันทีที่คนเขมรเขาทราบเรื่องนี้พวกเขาก็ตื่นตัวในทันทีเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้คาสิโนถือว่าเป็นแหล่งเงินสำคัญของพวกเขาเลยก็ว่าได้ถ้าพูดถึงประเทศที่มีการเปิดบ่อนคาสิโนแบบเสรีในโซนอาเซียนกัมพูเชียถือว่าเป็นตัวเลือกแรกที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปที่นั่น โดยณปัจจุบันนี้นะครับในโซนอาเซียนเนี่ยมีประเทศอยู่สักหกประเทศที่มีการอนุญาตให้เปิดคาสิโนแบบเสรีก็คือมีกัมพูชามีลาวมีพม่ามีเวียดนามมีมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับแล้วก็ประเทศที่เจ็ดที่กำลังจะเปิดก็คือพี่ไทยเรานี่แหละโดยทั้งหกประเทศในโซนอาเซียนที่ถือว่ามีคาสิโนเยอะมากที่สุดนะครับเบอร์หนึ่งก็คือกัมพูเชียนั่นเองพวกเขามีคาสิโนอยู่ทั้งสิ้นประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบที่นะครับและคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดก็คือคาสิโนที่ชื่อว่าเนกาเวลซึ่งก็ตั้งตระหง่านอยู่ที่กรุงพนมเปญเพียงแต่ว่าพอคนกัมพูชาเขารู้ข่าวว่าประเทศไทยกำลังจะเปิดคาสิโนแบบเสรีเนี่ยพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลพอสมควรเนื่องจากว่าณปัจจุบันประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวแห่แหนเข้ามาเที่ยวกันเยอะมากๆอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเลยก็ว่าได้ มีหลายๆอย่างที่นักท่องเที่ยวนั้นชอบรวมอยู่ที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นวัดทะเลอาหารสถานที่เทคบาร์ร้านนวดหรือว่าอะไรก็ตามเรียกได้ว่ามาครบกันเลยทีเดียวที่ประเทศไทยรวมถึงค่าใช้จ่ายในการพักอาศัยอยู่ที่ไทยก็เป็นราคาที่เหมาะสมเรียกว่าถูกเลยก็ว่าได้ นี่ยังไม่นับรวมไปถึงเรื่องการเดินทางที่ในตอนนี้อยากจะเดินทางไปไหนก็ง่ายแสนง่ายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือว่าจะไปต่อ เอ็ม อาร์ ที เบื่อจาก เอ็ม อาร์ ที ก็ไปต่อเรือ เบื่อจากเรือก็ไปต่อแท็กซี่โน่นนี่นั่นก็แล้วแต่เพราะประเทศไทยเนี่ยมีครบจบทุกอย่างถ้าหากจะไปที่ประเทศอื่นอาจจะไม่สะดวกแบบที่ไทย แล้วถ้าที่ไทยยังมีการเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายอีกเรียกได้ว่ามันจะส่งผลกระทบกับข้างบ้านในทันที เนื่องจากอย่างที่บอกไปนะกัมพูชาในตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งเกี่ยวกับการเปิดคาสิโนแล้วถ้าพี่ไทยดันเปิดคาสิโนชนปั้งกับข้างบ้านรับรองว่ามันจะส่งผลกระทบกับพวกเขาในทันทีนี่แหละมันก็เลยทำให้ มีคนเขมรหลายต่อหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในช่องของ เค บี เอ็น News Plus ค่อนข้างมาก หลักๆก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยนะครับบางคนก็เข้ามาบอกว่าค่อนข้างจะกังวลถ้าหากไทยเปิดคาสิโนจริงๆนักท่องเที่ยวอาจจะหนีมาที่ไทยมากกว่าที่จะเลือกไปที่กัมพูชาหรือบางคนก็เข้ามาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่อย่างใดเพราะยังไงซะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ ที่คิดจะมาเสี่ยงดวงพวกเขาก็ต้องเลือกมาที่กัมพูชาอยู่แล้วเพราะกัมพูชาถือเป็นอะไรที่เปิดมาก่อน และอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบเต็มที่หรือบางคนก็บอกว่า อาจจะส่งผลกระทบกับกัมพูชาโดยตรงจริงๆนั่นแหละเพราะในตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชาส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยถ้าไทยเปิดแล้วพวกเขาจะเดินทางเข้ามาทำไม ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนกัมพูชากันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่ประเทศไทยกำลังจะเปิดคาสิโนแบบเสรีในหลังจากนี้คอมเมนต์แรกก็บอกว่ามีแต่อะไรดีๆทั้งนั้นกัมพูชาการดื่มก็อันดับหนึ่งการพนันก็อันดับหนึ่งความจนก็อันดับหนึ่งเฮ้อ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชามักจะได้รับการจัดอันดับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆเรื่องฮ่าฮ่าฮ่าผมประชด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข่าวนี้มันส่งผลกระทบกับเขมรในทันทีเพราะชาวต่างชาติที่เข้ามาเล่นคาสิโนในกัมพูชามากที่สุดก็คือคนไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราควรจะภูมิใจใช่ไหมกับการที่มีคาสิโนเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีอะไรที่เลวร้ายถ้าหากคนของเราไม่สนับสนุนและไม่เล่นกันเองหลักๆแล้วคาสิโนจะเปิดบริการเฉพาะชาวต่างชาติส่วนคนเขมรหลักๆแล้วจะเข้าไปทำงานคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการที่เรามีคาสิโนเยอะมันไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจชาวต่างชาติบางคนเขาเอาเงินสกปรกจากประเทศเขามาฟอก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็เพราะมีคาสิโนนี่แหละคนเขมรถึงได้มีงานทำถ้าหากไม่มีคาสิโนรับรองว่าคนเขมรจะอพยพออกจากประเทศกันหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข่าวนี้มันน่าภูมิใจมากเหรอสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของเขมรมีเยอะแยะทำไมถึงไม่สนับสนุนผมไม่รู้สึกภูมิใจหรอกนะที่เราได้รับความนิยมมากที่สุดเพราะเรามีคาสิโนเยอะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งพวกเขารับปากว่าพวกเขาจะสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลแต่พอเลือกตั้งเสร็จพวกเขาสร้างไนท์คลับ สร้างสถานบันเทิงสร้างคาสิโน ตอนนี้ในแต่ละตัวเมืองมีแต่อันธพาลและยาเสพติดเยอะแยะเต็มไปหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนรวยมีอำนาจมีเงิน แต่ไม่มีสมอง ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนอกจากเปิดคาสิโน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข่าวนี้ทำให้ผมอายมากกว่าจะทำให้ผมภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดาไว้ได้เลยถ้าหากประเทศไทยคาสิโนถูกกฎหมาย นักท่องเที่ยวของเราจะหายไปเกือบหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงไม่ขอขึ้นกินเนสบุ๊กล่ะว่าเขมรมีคาสิโนมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ลองดูอยากจะรู้ว่าคาสิโนระหว่างกัมพูชากับไทยใครจะเจ๋งกว่ากัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่เขมรมีคาสิโนเยอะก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะประเทศเราเปิดให้นักธุรกิจชาวจีนเข้ามาทำกิจการได้ อ่าหลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับเรื่องการเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายเนี่ยเอาตรงๆ ถ้าถามความคิดเห็นของน้า น้าก็คิดว่าก็คงถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะเปิดแบบถูกกฎหมายกันไปเลยนะครับ อันนี้อย่าดราม่านะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้าเพราะน้าคิดว่าถึงเราจะไม่เปิดยังไงก็มีการลักลอบเปิดกันอยู่ดี อันนี้ก็พูดกันแบบตรงๆไม่โลกสวย ซึ่งถ้าหากว่าเราแอบเปิดเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องให้ค่าตงเป็นเงินใต้โต๊ะกับเจ้าหน้าที่ในละแวกนั้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหามาไม่รู้จากกี่สิบยี่สิบปีร้อยปีแล้วนะครับ แต่ถ้าหากมีการเปิดแบบถูกกฎหมาย และมีการป้องกันว่าคนที่จะเข้าไปใช้บริการเนี่ยอายุห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไง คือจำกัดไว้เลยว่าคนที่จะเข้ามาใช้บริการสถานที่แห่งนี้อายุต้องเกินยี่สิบห้าหรือว่าจะเกินสามสิบหรืออะไรก็ตาม คืออายุต้องเยอะพอสมควรนะครับ ถึงจะอนุญาตให้เข้าไปได้ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ คือดีกว่าที่จะมานั่งแอบหลบๆซ่อนๆเปิด แล้วก็มาให้ค่าตงใต้โต๊ะอะไรแบบนี้ คือตอนนี้เนี่ยโลกมันเดินทางมาไกลแล้วนะครับ อะไรที่มันควรจะเดินหน้าก็คงจะต้องปล่อยให้มันเดินหน้ากันต่อไป แล้วก็ถ้าหากมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับน้ายังไงก็ต้องกราบขอประทานโทษเอาไว้ด้วยกันละกัน และถ้าใครที่ไม่เห็นด้วยกับน้าหรือว่าเห็นด้วยกับน้ายังไงเนี่ยยังไงก็รบกวนฝากเขียนคอมเมนต์เอาไว้ให้น้าทราบด้วยกันละกันว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ เห็นด้วยหรือเปล่าที่กำลังจะมีการเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมาย หรือว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกเหตุผลมาให้น้าทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะ และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้ว ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของน้าด้วย ถ้าใครกดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก และสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ ยังไงก็เดินทางไปทำงานโดยสวัสดิภาพทุกคนนะจ๊ะ น้องๆหนูๆจ๋า